หลงรักวัด
สวัสดีครับ วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกสถาปนาขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 โดยยึดหลักแห่งความประหยัด พอเพียง เรียบง่าย และเกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาพื้นที่และชุมชนบริเวณบึงพระราม 9 ครับ
วัดนี้สร้างขึ้นสืบเนื่องจากการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียตามโครงการบึงพระราม 9 โดยเป็นวัดขนาดเล็กในชุมชนเมืองที่ใช้งบประมาณในการก่อสร้างน้อย เพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งความร่วมใจในการพัฒนาชุมชนเมืองให้เป็นตัวอย่างตามหลักบวร ที่เน้นย้ำการประสานความร่วมมือบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชน เหมือนอย่างประเพณีไทยโบราณที่มีบ้าน วัด โรงเรียนอยู่คู่กัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดมา
แนวพระราชดำริเรื่องความพอเพียง สะท้อนอย่างเด่นชัดภายในวัดแห่งนี้ ด้วยการออกแบบอาคารอย่างสมถะ สอดคล้องกับพื้นที่อันจำกัด โดยคำนึงถึงประโยชน์การใช้สอยเป็นสำคัญ เป็นต้นแบบของวัดที่เรียบง่าย งดงาม แสดงความเป็นไทยอย่างร่วมสมัยครับ
สิ่งปลูกสร้างในวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกจึงมีเพียงสถานที่ประกอบพิธีของสงฆ์ อาคารที่จำเป็น และสระน้ำ ล้อมรอบด้วยพันไม้นานาชนิด ทั้งไม้ป่าและไม้หายาก เพื่อให้เกิดร่มเงาและความร่มเย็นแก่พุทธศาสนิกชนที่เข้ามาประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนา พระอุโบสถผสมผสานศิลปะอย่างไทยประเพณีกับศิลปะร่วมสมัย มีหลังคาซ้อนชั้น ยกคอสอง หน้าบันประดับช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์และลวดลายอย่างไทยประเพณี ซึ่งล้วนแต่เป็นงานปูนปั้นทั้งหมด กลางหน้าบันประดับตราพระราชลัญจกรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เหนือกรอบประตูทางเข้าพระอุโบสถ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกคาถาเยธัมมา พระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถ คือพระพุทธกาญจนธรรมสถิต เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลักษณะกึ่งสมจริง สร้างขึ้นตามแบบพระบรมราชวินิจฉัยในรัชกาลที่ 9 โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ครองจีวรแบบเหมือนจริง ในพระเกศพระประธาน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากพระสถูปโบราณ เมืองกุสินาราประเทศอินเดีย
วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกวัดต้นแบบแห่งความพอเพียง จากแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในใจประสบกนิกรชาวไทย ตราบนิรันดร์ สวัสดีครับ